สวัสดีครับวันนี้
ครับครับครับ
เล็กพ่ออ่องฮะวันนี้ก็ผ่านมาประสบพบเจอนะครับผู้กองนะครับ
รถมาครับ ครับครับ
กำลัง
กวดขันวินัยจราจร
กดขันวินัยจราจร กำลังว่าการตักเตือนประชาชนว่าขี่มาไม่มีการ
ว่ากล่าว ครับครับ ไม่มีการจับกุมครับไม่มี
เขียนใบสั่ง ไม่มีเลยเนาะ
ครับไม่มี
โอ้ยอันนี้ผมผ่านมานะผมผ่านมาประสบเจอ
เอาว่ากล่าวตักเตือนตลอดครับเพราะว่า
อันนี้เป็นเคยของสุพรรณบุรีใช่ไหมพี่
สุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์ครับ
ตอนเจดี
ดินแดนยุทธหัตถี
ด้วยหัตถีโอ้ดีมากเลยผมเพิ่งเห็นเนี่ยไม่มีเขียนใบสั่ง
ครับ ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีเขียนใบสั่ง
ไม่มี
จะใช้แอป
ครับ ครับ
ทำดี
ครับดีครับดี
ว่าการตักเตือนอันนี้
ครับดีว่ากล่าวตักเตือน
ผมไม่ได้พูดนะอันนี้ผมเห็นจากตานะครับ
ครับ ครับครับ
เมื่อพักนี้ผมไม่ได้ไลฟ์สดมาผมเข้ามาสอบถามผู้กองก่อนแต่ผู้กองไม่รู้ผมเป็นใคร
ครับ
ไม่รู้ว่าผมเป็นใครผมเข้ามาสอบถาม
จำไม่ได้จำได้แล้ว
เพราะว่ากำลังใช้แอปทำดีนะครับคือใช้โทรศัพท์
ครับครับ ใช่
มีลูกน้อง
ครับครับมีน้องๆช่วยกันทำ
นี่ มีลูกน้องนะครับไม่มีบริเวณนี้
ว่ากล่าวตักเตือน ครับ
ไม่มีการเขียนใบสั่ง
ไม่มี
เนาะ
เดี๋ยวถ่ายดูได้เลย
ใช่เนาะ
รับประกันได้เอาใบเก่าผมก็
เพราะ ดูแต่ท่านนะแต่ท่านคือจะถือโทรศัพท์ทุกนายนะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็จะ
จะทำแอปทำดีว่าเราตักเตือนท่านที่กระทำผิดพรบจราจรนะครับก็ช่วยกันดูแลเพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สินของชาวบ้าน
ว่ากล่าวตักเตือน ใช่ไหม
เราต้องทำ มันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วครับ
ใช่
ครับ
แต่อย่างนั้นก็คำนึงถึงความปลอดภัยของ
ครับ ครับครับครับ
เจ้าที่ด้วยนะพี่เนาะเพราะว่ามันไม่มีกลวยบริเวณนะมีประชาชนนะมีเจ้าที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะ
ครับครับ
ดูนะ
ดูน้องครับเป็นไรน้องเป็นไร เป็นไรครับ
รถสตาร์ทไม่ติดอ๋อนี่โอ้ยนี่ครับนี่นะ นี่ครับเจ้าที่ดอนเจดีนะฮะพอดีผ่านมาประสบพบเจอเนาะ
ไม่ต้อง
ตำรวจดีเราก็ชื่นชมนะครับเพราะเราผ่านมาทุกนายนะไม่มีใบสั่งนะทุกนายใช้โทรศัพท์หมดเลยนะครับ จะเป็นการว่าการตักเตือนนะหรือการเป็นการนี่มากกว่าซะมากกว่านะที่ผมเห็นอยู่ณขณะนี้นะ นี่เห็นไหม มีการว่ากล่าวตักเตือนนะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะฮะของสภ.นะฮะ เจดีนะครับใช่ไหมดอนเจดีเนาะน้องเนาะ ดอนเจดีเห็นไหมแต่ท่านนี่มือผู้กองไปช่วยเหลืออยู่ มือผู้กองไปช่วยเหลือ เป็นสิ่งที่ดีฮะดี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 ถือว่าดีนะฮะ
ถามได้นะครับ เราว่าเราตักเตือนอย่างเดียว
<laughs> ผู้กองชื่ออะไรเนี่ยผมลืมถามชื่อ
ร้อยตำรวจเอกวิสิตมณีขวัญครับ
วิสิตนะพี่โอ้นี่ผมอยากเจอนี้มานานแล้ว
ครับ ครับผมเคยทำโครงการยืมหมวกกลับบ้านนะให้ยืมฟรีนะ ปี 2548 ผมเคยทำโครงการอยู่3 ปี โครงการยืมหมวกกลับบ้านยืมไปฟรี7 วันมาคืนผม
อ๋อยืมฟรี7วันคืนอ๋อคืนได้ที่
จำได้ครับผมเคยทำโครงการเนี่ยผมเนี่ย
เคยทำใช่ไหมพี่อ๋อ
ครับโครงการยืมหมวกกลับบ้านเลยเมื่อก่อนดังมาก
เหรอ
แต่ไม่มีโซเชียล ได้แต่อ
เขตของสุพรรณบุรีเราเนี่ยจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลยเนาะไม่เคยมีแบบ
อกเก็บ ไม่
รีดไถไม่เคยมีแบบว่าตั้งด่านตรวจฉี่ไม่เคยมีเลยนะ
มีนะครับผมว่าไม่มีนะเนี่ยยังไม่ใส่เนี่ยเดี๋ยวเราก็ว่ากล่าวตักเตือน เดี๋ยวก็เรียกมาว่ากล่าวตักเตือนให้ใส่นะเราไปห้อยไปอะไรเงี้ยบางทีไปโดนเข่าโดนอะไรอาจจะทำให้ครบ
เนาะ ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุได้
ลุง นะ
ลุงครับคุณลุงจอดกันเลยครับจอดนิดนึง
นี่
จอดนิดนึง
อันนี้ผมไม่เคยเจอนะผมไม่เคยเจอเพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะ
ครับทางสถานีตำรวจ เราอยากให้สวมหมวกเราเห็นลุงมาลุงมีหมวกมาแต่ลุงไม่สวม
มันไม่ได้ยิน
นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะผมก็จะได้ว่ากล่าวตักเตือนไปวันหลังคุณลุงต้องใส่นิดนึงนะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเราไม่ใช่อะไรเราผมไม่ได้จับกันโอเค
แล้วนี่ไปไหนครับเนี่ย
ไปไหนครับ
ตาตังมาพาเงินคนแก่
อ๋อ
นี่ตายายนะฮะอันนี้ตายายท่านผู้กองนะผู้กองก็ว่ากล่าวตักเตือนเนาะแล้วก็ใช้แอปใช้โทรศัพท์ผ่านโทรศัพท์นะฮะใช้แอป
ได้
นี่เห็นปะ จะใช้แอปเห็นปะทุกนายจะใช้แอปหมด
จ้าไม่เป็นไรไม่ถ้าเราไปห้อยเราไปจับไปอะไรเนี่ยมันอาจจะไปโดนหัวเข่าเรา
อันนี้ใช้แอปนะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ชาย
เวลาเราเลี้ยวหรือเราอะไรไปเนี่ย มันก็จะเกิดอุบัติเหตุได้แค่นั้นแหละ ครับครับ
บอกไม่เห็นเขาทอด นานแกใส่ไง
หลายอย่างนะ
เนี่ยคนดีของ สุพรรณบุรีนะครับน่ายกย่องนะครับผมอยู่ โรงแรมด่านเถื่อนมาไม่เคยเจอนะผมเพิ่งเคยเจอครั้งนี้ครั้งแรกนะ ผู้กองนะครับเป็นการว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ใช้แอปไม่มีใบสั่งทุกนายไม่มีใบสั่งเลยที่นี่นะไม่มีใบสั่งทุกคนเลย พอเจอประชาชนเสร็จปั๊บอันนี้ผมไม่ได้ยกยอนะผมเห็นจากภาพเอง พอเจอประชาชนเสร็จปั๊บก็จะเป็นการว่ากล่าวตักเตือนใช้แอป
ใบขี่มาไหม ไม่มียังไม่ทำ
สวัสดีครับสวัสดี
จำ เลข13หลักได้ไหม
ใจเย็นยุงใจเย็น
น่าจะจำ ไม่ได้ ไม่เป็นไรคราวหน้าหนูหาหมวกใส่เรียบร้อยนะครับหาหมวกใส่เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยเรานะตอนนี้ตำรวจสถานีตำรวจภูธรดอนเจดีย์เนี่ยเจ้าที่จราจรเนี่ยกำลังลงว่ากล่าวตักเตือนมาก็แทบจะทุกวันนะครับแทบจะทุกวันถ้าเราไม่ติดภารกิจอะไรเราก็จะ มาเรียกพวกที่ขับรถ ผิดกฎจราจรเนี่ยนะเราก็จะเรียกมาตักเตือนนะครับเราจะไม่ปรับนะครับ ก็พยายามหามาใส่ให้เรียบร้อยโอเคนะคราวหน้าไม่อย่างนี้นะ
เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ดีครับเพราะ อย่างน้อย <laughs> ผู้กอง ขออนุญาตติหน่อยเนาะบัตรของผู้กองมีอยู่แล้วเนาะของลูกน้องมีกล้องลูกนายเนาะ
ครับ มีครับมีครับมีไอ้พอดีไอ้เนี่ยพอดีช่วงเช้าเราเนี่ยนะ
ปกติแล้ว เนาะ
ผมขอโทษที ไอ้น้องเนี่ยมาเมื่อเช้าเนี่ยเราก็ไปแต่ว่าไปทำที่หน้าโรงเรียนมีกล้องแต่พอดี ลืมชาร์จไปนิดนึงไอ้ของคนเนี่ย
อืม ก็ดีแล้วดีแล้วไม่เป็นไร
ลืมชาร์จไปนิดเลยก็ชาร์จทิ้งไว้ก่อนพอดีมีขบวนไปส่งพระก็เลย
มีขบวนมีขบวนเสด็จนะฮะ
เพิ่งเลิก ไม่ใช่
พระ
อ๋อพระอ๋อ
จากพระอะไรของอะไรอ้อมอะไรเมืองนนท์นะ
ไม่ต้องไทย พระจากที่
ไปวัดหนองไทร
วัดหนองไทย
วัด
ใช่ใช่ ใครนะไอ้ที่ไอ้เมืองนนท์นะต้อยเมืองนนท์
ไอ้มนนท์
เขาจัด
นายกสมาคม
อ๋อ
เขาเอารู้ไหม
ทำพระอู่ทอง
เขาจัดพระไปส่ง ที่วัดหนองทรายก็เลยเพิ่งเสร็จ
อ๋อแล้วก็จังหวะพอดี
เลยชาร์จไปก่อน
จังหวะดีเห็นประชาชนเขามีไม่ใส่หมวกกันน็อกเลยเข้ามาว่าตักเตือนใช่ไหมพี่ ผมไม่เคยเห็นเนี่ยผมเคยเจอครั้งแรก ผมเจอครั้งแรกดูแล้วเจอบ้างเอ้ยมึงมาทำอะไรวะเอ้ยมึงมาอะไรเจอไปแบบนี้อ้าวเฮ้ยอะไรวะอย่างเงี้ย
ตั้งด่านอย่างเดียว โอเค ไม่ไร
ไม่เคยเจอไงไม่เจอผู้กองแบบเนี้ย นี่ผมไม่เคยเจอนะ
ได้วันละสัก ก็กล่าวสัก10
ฮะ
ราย20 รายเราก็โอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอเราก็บางทีเราไป
ใช่ไหม
ก็ทำไปเรื่อยๆอ่ะเจอ
อยู่หน้าโรงเรียน
อืม
เราไปอยู่หน้าโรงเรียนเราก็คนไหนที่ไม่นั่นมาเราก็จะเรียกมาว่ากล่าวอย่างนี้นะครับ
แนะนำไป
อืม
ตลอด
หนู
ผมเชื่อมั่น
อ๋อ
ใส่นะ
ได้ครับในอำเภอดอนเจดีย์
ระวังนะ เห็นไหมอย่างนั้นเราก็
อุ้ย
ผมก็อยู่มานานนะ30 กว่าปีจะปลดเกษียณแล้ว
ใกล้จะใกล้ก็เสร็จแล้วนะปอง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
อ๋อนี่โอ้โหดีมากเลยคนนี้
ยัง
นี่ตำรวจไม่ได้ยกย่อง
เล่าไม่จบเกี่ยวกับเรื่องการ ยืมหมวกกลับบ้าน นะผมทำโครงการเนี่ยโอ้โหปี
เหรอ
2548 วันที่ 10 พฤษภา
เออ
ดังๆครับชาวบ้านมาช่วยผม ยืม
อืม
วันนึงเป็น40-50 ใบ ผมได้รับการสนับสนุนจากไอ้บริษัท AA
อืม
บริษัท AA ช่
เขามาช่วยใช่ไหม
วยหมวกผมมาเป็นร้อยนะครับ
เออ
เรามีเป็นร้อยนะ
เออ
200 กว่าใบอะหมวก
เออ
ทีนี้ก็ช่วยกันมาตอนหลังคือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหมวก คนเขายืมกันมากใส่กันมากไอ้คนเขายืมไปก็ เหมือนกับว่าไปโดนไอ้เพื่อมีเหื่อมีอะไรไปเป็นเชื้อรา
อืม อืม
ทำได้ประมาณ3 ปี ก็เลยต้องยกเลิก
อืม
ก็แจกหมวกกลับไปคนที่เคยใส่ไปก็ได้เขาก็เอา
อ๋อ
โอเค
แต่อย่างน้อย
เคยทำอย่างน้อยๆเราก็ทำเพื่อประชาชนมา หลายปีอะเกี่ยวกับเรื่องหมวกตอนนั้นโอ้โหกำลัง
ครับ ทำต่อไปผู้กองทำดีทำต่อไปครับแต่อย่างน้อยก็
ครับ ก็พยายาม
น้องน้องอยากขอน้องขออนุญาตแนะนำนะ
ครับ
ในการปฏิบัติหน้าที่แต่ละครั้งก็
ครับ
คำนึงความปลอดภัยของลูกน้องด้วยบางครั้งเพราะว่าเขาขี่มาว่าก็ไม่รู้หรอกบริเวณนี้สี่แยกเนาะผู้กองเนาะขออนุญาต
ใช่ โอเคแหมนี่โอ้ที่ไป ที่ไอ้สมุทรสงครามเนี่ยที่เราประเด็นไม่น่าเสียชีวิต
อืม
เสียดายรถชนด้วยไปนั้นอยู่
อืม
มาไวด้วย
ปุ้งเลยฮะ ปุ้งเลยนะ
ดูไหมได้ดูไหม
ได้ดูอยู่ได้ดูแล้วก็
โอ้ไม่น่าเลย
แสดงความเสียใจด้วยเนาะตำรวจที่ว่านั่นอยู่เนาะขอเสียใจด้วย
ครับ แกก็ตั้งใจแกก็ยืนอยู่ชายขอบทางแล้วนะ
อืม
จังหวะ
เนี่ยตำรวจดีๆก็ ยังมีเยอะนะเนี่ยอันนี้ก็ เป็นการว่ากล่าวตักเตือนนะครับ จากการใช้แอปนะครับไม่มีเลย น่าชื่นชมมากเลย
ถูกใจไหมครับถูกใจไหมถูกใจเราไม่เคยจับถึงแม้ตั้งด่านเราก็ไม่เคยจับ
ครับ คิดยังไง เอาลุง ขออนุญาตลุงการที่เจ้าที่มาว่ากล่าวตักเตือนลุงนี่ลุงคิดยังไง
ดีครับ ดีครับ เดี๋ยวนี้อัตราโทษปรับเงินแพงหลายตังค์เสียดายตังค์ครับเสียดายตังค์ผมจะพูดอย่างนี้ตลอดนะครับ
แต่ยังไงก็เคารพกฎจราจรเด้อแต่หมวกกันน็อกเด้อ
ไม่อยากจับ แต่จริงๆอย่าไปนั่งกดทำให้มันถูกต้องเลยแล้วมันก็ปลอดภัยเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย
วันนี้เราอาจจะเจอคนดีนะพี่วันหน้าไม่รู้เจอคนดีหรือเปล่าเขียนไม่สั่งอย่างเดียวเลยไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้แต่ที่นี่ยอมรับนะ ไม่มีเขียนไม่สั่ง
เรียกมามีหมวกมาใส่ เรียกมาให้น้องเขาใส่หน่อยอ๋อไม่ใช่หมวกเหรอ
สวัสดีพี่ธนันครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เอกครับสวัสดีครับ
นึกว่าหมวกหนูต้องใส่หมวกแล้วหนูมีบัตรประชาชนไหม
นี่ครับพงศ์สวัสดีครับ พี่เอกเทพสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้น้องเขาดูหน่อย
สวัสดีหลายท่านแล้วกันเนาะวันนี้ผ่านมานะผ่านมา
นะ ต่อไปต้องสวมหมวกนิรภัยนะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปซ้อนสัตว์
ใช่ไหม
โอเค
วันนี้เราว่ากล่าวตักเตือนอยู่ ตลอด รุ่นนี้จำ13หลักได้อยู่
สปอร์ตดอนเจดีนะครับดอนเจดีนะครับ ขอนำเสนอนะครับ
แล้วจะไปไหนครับ
ไปวัดค่ะไปงานศพที่วัด
ไปงานศพกันเหรอ
ใช่ มาสระผมที่ตลาดถึงแล้วก็ไปวัด
ก็ ยังไงก็พยายามใส่หมวกกันน็อกเด้อวันนี้อาจจะดวงดีนะวันหน้าอาจจะสูบเขียนไม่สั่งแน่
ปกติไม่ได้อยู่แถวนี้ได้พี่ไม่ได้อยู่ดอนก็เลยไม่รู้
ก็คืออย่างนี้เราจำไว้ถ้าเราขับรถจักรยานยนต์นะเพื่อความปลอดภัยของเรานะแล้ว
อ๋อเหรออ๋อ
ค่ะ
ก็ผู้ซ้อน
ค่ะ
นะ พยายามสวมหมวกนิรภัยเรียบร้อย
โอเคค่ะขอบคุณ
ผมว่าเกิดอุบัติเหตุมาจะเสียชีวิตขึ้นมาลำบากเหมือนกัน
ได้ค่ะขอบคุณนะ
เนาะ
ครับโชคดีครับ
โอเคตำรวจดีๆเนี่ยเราแนะนำครับนี่ผู้กองกับลูกน้องครับนี่หลายท่านเหมือนกันที่เข้ามาเมื่อกี้นะฮะ เป็นการว่ากล่าวตักเตือนนะจะเกิดการใช้แอปนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะ อย่างนี้ประชาชนเขาสนับสนุนนะครับสนับสนุนตำรวจดีๆนะครับ ในสังคมเนาะยังมีอีกเยอะตำรวจดีๆนะฮะตำรวจชั่วๆก็ยังมีอีกเยอะตั้งแต่ตรวจฉี่ก็มีนะครับ มีความ กับประชาชนก็มีเยอะนะครับตำรวจดีๆก็นำเสนอนะแต่ผมก็ไม่เคยเจออยู่ทั้งลบดันเถื่อนมาเพิ่งเคยเจอเนี่ยผมผ่านมา <laughs> ดีครับดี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  ดีผมว่าเดินทางต่อด้วยกันไปครับกองสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
มา เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจำหน้าได้ มีอะไรบ้างนะ
โอเค
รับใช้บอกเลยครับยินดีรับใช้ครับเอารถอะไรมาครับ
ครับผมสวัสดีครับครับผมฮะจอดนู่นครับจอดนู่น
อ๋อ
ครับผมนี่บ้าง ผมมาแบบเงียบๆนะผมไม่ได้มาแบบอะไรนะผมมาเงียบๆมาข้างหลัง เอ๊ะจะดูว่าผู้กองเขาทำอะไรกันอยู่นะครับแต่ ผู้กองนะครับ ใช้แอปทำดีนะครับใช้โทรศัพท์นะครับไม่มีการ เขียนใบสั่งครับ แต่เรียกผมสังเกตดูสักพักนึงแล้วนะครับผมสังเกตดูสักพักแล้วในการปฏิบัติหน้าที่ของแกนะ เป็นการเรียกเข้ามาแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนนะครับเรียกเข้ามาว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ ใช้แอปนะครับใช้แอปทำดีนะครับ ให้ประชาชนที่ขี่รถเข้ามาที่ไม่มี สวมหมวกกันน็อกนะครับ สวมหมวกกันน็อกแต่อย่างน้อยผมก็ขออนุญาตตินะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะอย่างน้อยต้อง คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองด้วยและคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนด้วยนะครับแต่สิ่งนี้ที่ท่านทำดีแล้วครับ พอผมไม่ได้ ว่าผมก็ได้บอกด้วยว่าผมเป็นใครนะครับผมเดินไปที่หลังผมยืนอยู่สักพักหนึ่งนะครับจนแก หันมามองผมแล้วก็เอะนะครับเอะแล้วตกใจแล้วเข้ามาสอบถามเอ๊ะเป็นใครจนนึกได้ว่าผมเป็นใครนะครับ <coughs> ตัวดีๆเราก็แนะนำนะจริงๆนะ ใช่ครับสุพรรณบุรีฮะสุพรรณบุรีไม่ค่อยมี ปัญหาอะไรเยอะนะครับสุพรรณบุรีมีตำรวจดีๆเยอะนะครับสุพรรณบุรีเนี่ย มันก็อาจจะ มีบ้างนะตำรวจนอกแถวอาจจะมีบ้าง ใช่พี่พวกพี่เปรี้ยวใช่ใช่ ผมก็อยากเจอแบบนี้นะ โอ้ย ผมก็อยากเจอแบบนี้นะตำรวจดีๆแบบนี้นะคิดว่าไม่ เขียนใบสั่งพูดตัวผมเองนะ ผมชอบนะการที่เจ้าตำรวจอะ ไม่ได้เขียนใบสั่งเลยเป็นการ ว่ากล่าวตักเตือนนะครับหรือการใช้แอปนะครับเพราะว่าปกติแล้วที่เราลง ด่านมาเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยเห็น เจ้าที่ใช้แอปนะครับส่วนใหญ่เราก็จะเห็นปั๊บก็จะเขียนใบสั่งเห็นปั๊บก็จะเขียนใบสั่งอย่างเดียวนะไม่มีการว่ากล่าวตักเตือนและอันนี้มุมนี้นะฮะให้ดูนะ ปึ๊บ เห็นหรือเปล่าเนาะ นี่ เห็นไหมมุมนี้นะครับมุมนี้ เขาไม่เห็นผมนะผมเข้าไปดูผมดูอยู่สักพักแล้วนะครับ ดูสักพักแล้วเขาจะแอปทำดีตลอดเลยนะครับ จนผมสงสัย แล้วเข้าไปสอบถาม ตำรวจดีเราชื่นชมเนาะ ก็ ตำรวจบางท่านก็ขอให้ทำดีนะครับ โอเคเนาะ ก็มีแค่นี้เนาะก็ไม่เคยเจอนะครับไม่เคยเจอไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเจอและไม่เคยเห็นตำรวจที่ว่ากล่าวตักเตือนนะฮะในการใช้แอป สุดยอด โอเคนะครับสภ.ดอนเจดี ครับจังหวัดสุพรรณบุรีแนะนำนะฮะ โอเคเนาะผมว่า ยุติในการไลฟ์แล้วกันอะไรพี่ปูเปรี้ยวครับกำลังเดินทางเนี่ย กำลังเดินทางแล้วก็พบเจอเนาะ บางคนอาจจะชอบนะบางคนอาจจะชอบ คลิปนี้นะผมคิดว่านะตำรวจดีๆแบบนี้นะ คิดว่าตำรวจประชาชนน่าจะชอบและรักนะ แต่น้อยผมก็ขอติติงหน่อยนะ ขอติติงเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ ของประชาชนเองแล้วก็ ตัวท่านเองนะครับถึงแม้ตัวท่านเองอาจจะใช้แอปใช้อะไรนะครับเป็นสิ่งที่ดีฮะแต่น้อยก็ต้อง คำนึงถึงความปลอดภัยด้วยและคำนึงถึง ภาพลักษณ์นะครับของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับลักษณะนี้ก็เขาไม่มีใครอยากให้มาทำลักษณะแบบนี้นะในอยู่ตามด่านอยู่ตามสี่แยกอยู่ตามมุมเนี่ยมัน อาจจะดูไม่ดีนะครับแต่ลักษณะแบบนี้มันดูดีแล้วนะครับอันนี้ก็ติงนิดหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคเนาะผมว่ายุติอ่ะ บ้านพี่เหรอ จริงเหรอบ้านพี่เหรอ โอเคเนาะ ชื่นชมตำรวจแล้วกันนะครับก็ขออนุญาตยุติในการไลฟ์แล้วกันไลฟ์สั้นๆนะครับผมเดินทางต่อสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะครับสวัสดีครับ